สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel CodeLavel นะครับ ในหัวข้อนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับวิธีการติดตั้งนะครับVirtualBox นะครับสำหรับการสร้างนะครับเครื่องนะครับจำลองระบบของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับผมเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ ให้เราเข้าไปค้นหานะครับ พิมพ์ว่า VirtualBox นะครับแล้วก็จะมีลิงก์ขึ้นมานะครับ ชื่อลิงก์ว่า Oracle VM VirtualBox นะครับ ให้เรากดเข้าไปครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ ในส่วนของหน้าเว็บนะครับ เราก็จะเจอนะครับ ที่เป็นปุ่มใหญ่ๆตัวนี้นะครับ ให้ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด VirtualBox 6.1 นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อเราคลิกเข้ามานะครับ เราก็จะเจอหน้าต่างในหน้าที่ 2 นะครับ ให้เราดูในส่วนตรงนี้ครับ VirtualBox 6.1 Platform Package นะครับ เขาก็จะมีแพลตฟอร์มให้เลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกWindows Host OS X Host นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ให้เราเลือกในส่วนของ Windows Host ครับ กดคลิกเข้าไปเลยครับกดคลิกเข้าไปแล้วก็รอสักครู่นะครับ ให้ตัวเบราว์เซอร์ทำการดาวน์โหลดมาครับเมื่อเราทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเปิดไฟล์และทำการติดตั้งได้เลยครับเมื่อเราทำการติดตั้งนะครับ ให้เรากด next ไปเลยครับ next ไปเลยครับจากนั้นก็จะให้เรา install นะครับ ก็กด install ไปได้เลยครับแล้วก็รอสักครู่นะครับ หลังจากที่เรารอนะครับ ให้เราไปทำการนะครับโหลดนะครับ ไปที่ตัวพิมพ์ใน Google นะครับว่า Ubuntu นะครับ ในส่วนหัวข้อนี้ครับผมก็จะเป็นการแนะนำในการติดตั้ง Ubuntu Server นะครับ ซึ่ง Ubuntu ก็จะมีในส่วนของที่เป็น Desktop ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของที่เป็น Server นะครับ ให้ตัวนี้ผมก็จะแนะนำวิธีการติดตั้งในส่วนของเป็นในส่วนของ Server นะครับ นี่ก็ให้เราคลิกเราจะคลิกเข้าไปที่หน้าเว็บก่อนก็ได้นะครับ แต่พอดีในส่วนตรงนี้มันขึ้นผมก็จะคลิกดาวน์โหลดจากตรงนี้ได้เลยครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าเว็บเขานะครับอันนี้ก็จะบอกว่า get Ubuntu Server นะครับ จะมี option 1 นะครับ option 2 option 3 นะครับในส่วน สิ่งที่ผมจะดาวน์โหลดนั้นอยู่ในส่วนของ option ที่ 2 นะครับ option ที่ 2 ก็จะมีเป็นตัวดาวน์โหลดนะครับ ก็คือจะเป็น Ubuntu Server นะครับ เวอร์ชันที่เป็น 20.04.2 นะครับแล้วก็จะมีเราเลื่อนลงมาแล้วก็จะเจอ ตัวอื่นๆนะครับ ในส่วนที่ผมจะติดตั้งนะครับ จะเป็นใน ส่วนของ Ubuntu นะครับ 18.04 นะครับ ก็ผมจะดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้ครับ แล้วเรากดเข้าไปได้เลยครับ อันนี้โปรแกรมทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ finish ไปครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัว เบราว์เซอร์ Ubuntu ก็จะทำการ ดาวน์โหลดนะครับ เป็นไฟล์นะครับ ไฟล์ .iso นะครับ ก็ให้โปรแกรมทำการดาวน์โหลดไปครับ อันนี้หลังจากที่ เราได้ติดตั้งนะครับตัว VirtualBox เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างของตัวโปรแกรมนะครับ ก็จะมีในส่วนของที่เป็น Tool นะครับ Tool ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องนะครับ ที่เราได้ทำการสร้าง ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมก็ได้สร้างไปแล้วทั้งหมด 3 เครื่องนะครับ ก็คือ จะมีชื่อดังนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่จะเป็นปุ่มสร้างปุ่มตั้งค่า แล้วก็ทิ้งนะครับ แล้วก็เริ่มนะครับ เราไปดูในส่วนแรกครับ เป็น ในส่วนของปุ่มสร้างนะครับ ปุ่มสร้างนะครับ อันนี้ก็ให้เราตั้งชื่อระบบปฏิบัติการนะครับ ตั้งชื่อและระบบปฏิบัติการนะครับ ให้เราตั้งชื่อไปได้เลยครับ อันนี้ผมจะตั้งเป็น Linux Ubuntu แล้วกันครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่า เราจะเลือกชนิดอะไรนะครับ เป็น OS อะไรนะครับ แล้วก็มีรุ่นนะครับ อันนี้ผมก็เลือกเป็น Linux นะครับ Ubuntu 64 บิตนะครับหลังจากนั้นก็กดถัดไปได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของขนาดหน่วยความจำนะครับ ผมก็จะตั้งไว้ที่สัก2 กิกแล้วกันนะครับ แล้วกดถัดไปครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฮาร์ดดิสก์นะครับ ให้เราเลือก ต้องสร้างฮาร์ดดิสก์เสมือนไหมนะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็นฮาร์ดดิสก์ สร้างฮาร์ดดิสก์เสมือนขึ้นมาใหม่ครับ แล้วก็ในส่วนของไฟล์ฮาร์ดดิสก์นะครับ ให้เราเลือกเป็นในส่วนของ VirtualBox Disk Image นะครับ แล้วกดถัดไปได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของที่เป็นการจัดสรรนะครับ เป็นระบบการจัดสรรนะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็นการจัดสรรแบบพลวัตนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ การ เลือกขนาดไฟล์ดิสก์นะครับ อันนี้ผมก็จะตั้งไปสัก 15 กิกแล้วกันครับ กดสร้างครับ หลังจากนั้นนะครับ โปรแกรมก็จะทำการ สร้างเครื่องมาให้เรานะครับ ก็จะ เราจะเห็นได้เลยว่านะครับ ว่าตรงนี้จะเป็นในส่วนของที่ชื่อที่เราได้ตั้งไว้เมื่อสักครู่นะครับหลังจากนั้นครับก็ไปในส่วนของตั้งค่าต่อครับ ในส่วนของตั้งค่านะครับ ก็จะมีในส่วนของเมนูดังนี้นะครับ ในส่วนของทั่วไปก็จะมีขั้นพื้นฐานนะครับ ก็เป็นชื่อที่เราตั้งชนิดแล้วก็รุ่นนะครับ แล้วก็มีขั้นสูง คำอธิบายนะครับ แล้วก็ encryption นะครับ อันนี้ในส่วนของระบบนะครับ เรามาดูในส่วนของระบบกันครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะมีในส่วนของแผงวงจร processor นะครับ ในส่วนของ processor เนี่ย ผมแนะนำให้ทุกคนตั้งไปในส่วนที่อยู่ใน range ของจุดสีเขียวก็ได้นะครับ จะเป็นในส่วนที่ เรียกว่าไงดี เป็น สีเขียวก็เป็นเหมือนการทำงานที่ได้ประสิทธิภาพที่สุดก็คือจะมีCPU 4 core นะครับ เครื่องคอมที่มี CPU 4 core นะครับ ก็จะทำให้เรามีการประมวลผลที่รวดเร็วนะครับ อันนี้ผมใช้แค่ 2 ก็พอนะครับ กลับมาที่ในส่วนของแผงวงจรหลักนะครับ ในส่วนของแผงวงจรหลักเนี่ย ผมก็จะ เลือกในส่วนของ floppy disk นะครับ เลือกออกนะครับ แล้วก็ ขยับในส่วนของการบูตเนี่ยให้บูตที่แผ่น นะครับ แล้วก็ลำดับที่ 2 จะเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ หน่วยแสดงผลผมก็จะไม่ปรับแก้ไขอะไรนะครับ ก็จะไปในส่วนต่อไปเลยครับ เป็นในส่วนของ หน่วยเก็บข้อมูลนะครับ หน่วยเก็บข้อมูลตัวนี้ก็ให้เราทำการนะครับ เลือกไปในส่วนของตัวควบคุมนะครับ IDE และทำการเพิ่มไดรฟ์ Optical นะครับ กดเลือกเข้าไปครับ เมื่อเราทำการกดเลือกนะครับ เมื่อเราทำการกดเข้ามานะครับ ตอนแรกจะไม่มีอะไรขึ้นมาตรงนี้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟล์ที่ผม ได้ทำการเลือก และติดตั้งไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เมื่อกี้ผมได้ให้ทุกท่านได้ทำการดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดตัวไฟล์นะครับ ตัวไฟล์ ubuntu.iso นะครับ ก็ หลังจากนั้นครับให้เรากดเพิ่มครับ กดเพิ่มแล้วเราก็ทำการเลือกไฟล์นะครับ เลือกไฟล์ที่เราได้ทำการดาวน์โหลดมานะครับ ก็ นี่เป็นไฟล์ตัวเก่าที่ผม ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ผมก็จะคลิก Open ครับ เปิด แล้วก็เลือกนะครับ เป็นชุด หลังจากที่เราได้ทำการดาวน์เลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็ ไปในส่วนต่อไปครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเสียง ผมก็ไม่มีการปรับแก้ไขอะไรนะครับ ในส่วนของเครือข่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อแบบ NAT อยู่นะครับ ผมก็ยังใช้ ค่าตัวนี้ครับ ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ พอร์ตนะครับ USB นะครับแล้วก็มีโฟลเดอร์นะครับ ส่วนของ ผู้ ส่วนติดต่อผู้ใช้นะครับ ก็ไม่มีอะไรปรับแก้ไขนะครับ ผมก็กดตกลงได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อเราทำการ กดตกลงไปแล้วนะครับ ก็หลังจากนั้นครับให้เราทำการกดเริ่มครับ ก็คือเหมือนเป็นการเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็รอสักครู่ครับผม หลังจากนั้นนะครับ โปรแกรมนะครับก็จะ มี หน้าต่างขึ้นมานะครับ ก็ให้เราทำการเลือก ไฟล์นะครับ ไฟล์ ที่เราจะทำการติดตั้งนะครับ อันนี้ผมก็เลือกไฟล์ที่ผมดาวน์โหลดมาครับ ก็เป็น Ubuntu 18.04.5 นะครับ ส่วนตัวเนี้ยผมได้ทำการดาวน์โหลดและติดตั้งมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ได้ทำการลบไฟล์ออกนะ มันก็เลย จะขึ้น warning เตือนนะครับ ผมเลือกด้านล่างครับ หลังจากนั้นกดเริ่มครับ หลังจากที่เรากดเริ่มนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ให้เครื่องทำการ บูตนะครับ ตัวไฟล์นะครับ หรือติดตั้ง ตัว Ubuntu นะครับ สักครู่นะครับ การติดตั้งเนี่ย การ เลือกคอ CPU ก็มีผลนะครับทำให้เราติดตั้งได้รวดเร็วนะครับ ถ้าสำหรับผู้ที่เลือก CPU core สัก 4 core เนี่ยก็จะทำให้ เรา ติดตั้งได้เร็วขึ้นนะครับ ประมวลผลได้รวดเร็วขึ้นนะ อันนี้ก็รอสักครู่ครับ ครับ หลังจากที่เรารอมาสักครู่นะครับ ก็จะมีในส่วนของให้เราเลือกภาษานะครับ เราก็เลือกภาษาไปได้เลยครับ กด enter ครับ ในส่วนนี้ผมก็จะเลือก continue without updating นะครับ ก็กด enter ไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับ ผมก็จะกด done ไปเลยครับ แล้วก็กด enter ไปเลยครับ enter ไปเลยครับ enter ไปเลยครับ แล้วก็ มาเลือก done ครับ อันนี้ก็ เลือก done ไปเลยครับ แล้วก็กด continue ครับ confirm นะครับ กด continue ครับ ในส่วนนี้ก็จะมีในส่วนของให้เราตั้งชื่อ your name นะครับ เราก็ตั้งชื่อไปเลยครับ อันนี้ผมก็จะ ตั้งชื่อว่าอะไรดี เอาLinux Ubuntu แล้วกันครับ ในส่วนของ ชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ your name server ก็ ผมก็จะตั้งเป็นเหมือนกันครับ Linux Ubuntu นะครับ ในส่วนของ name use ในส่วนของ username นะครับ ผมก็จะตั้งเป็น อะไรดี เอาเป็น turtle dev แล้วกันครับ password นะ password ก็ให้ทุกคน ตั้ง password ได้ ตามสิ่งที่เราต้องการเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะตั้งขอตั้งเป็น 1 2 3 4 5 6 ครับ หลังจากนั้นก็กดให้ done ไปครับ นี่ก็จะให้เราเลือกว่าเราจะ install Open SSH Server ไหมก็ กดเลือกไปเลยครับ ผมก็ done อันนี้ สำหรับท่านคนไหนนะครับ ที่ต้องการเลือก Feature Server ก็ กดเลือก ที่เราต้องการได้เลยครับ อันนี้ผมก็จะไม่เลือกนะครับ หลังจากนั้นครับก็ปล่อยให้โปรแกรมนะครับทำการติดตั้งสักครู่นะครับ อาจจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ก็รอสักครู่ครับ เราก็สามารถดู View Full Log นะครับ ว่าโปรแกรมได้ทำการติดตั้งอะไรไปบ้างนะครับ ก็รอสักครู่ครับ ครับ หลังจากที่เรารอสักครู่นะครับ ก็จะมีในส่วนของเมนูมาให้เราเลือกนะว่า cancel update and reboot ไหมนะครับ เราก็รอดูกันครับว่าโปรแกรมนะครับได้ทำการติดตั้งไป เสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด cancel update and reboot เลยครับ อันนี้น่าจะเสร็จแล้วนะครับ กด cancel update and reboot หลังจากนั้นก็รอสักครู่ครับ หลังจากที่เรารอมาสักครู่นะครับโปรแกรมก็ จะให้เราทำการกด enter นะครับ ก็เราก็ทำการกด enter ไปเลยครับ หลังจากนั้นโปรแกรมก็จะทำการ reboot เครื่องใหม่นะครับ ครับ หลังจากที่เราได้รอเครื่องครับ reboot นะครับ และติดตั้ง ระบบเสร็จแล้วนะครับ ก็ เราจะมาในส่วนของสุดท้ายนะครับก็ให้เรากด enter ครับ หลังเมื่อเราทำการกด enter นะครับโปรแกรมนะครับ ตัวเครื่องก็จะให้เรานะครับทำการล็อกอินนะครับ ใส่ username นะครับ ที่เราได้ตั้งชื่อไว้ในตอนแรกนะครับ ก็อันนี้ผมตั้งชื่อว่า turtle dev นะครับ แล้วก็กด enter ครับ เราก็จะเห็นได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในชื่อ ตรงซ้ายก่อนล็อกอินนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของชื่อเครื่องนะครับ ชื่อ เครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับที่เราได้ตั้งไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเรากด enter นะครับเขาจะให้เราใส่รหัสผ่านนะ อันนี้ผมตั้งไว้ 123 456ครับแล้วก็กด enter ครับ ครับ เมื่อเราทำการ ใส่รหัสผ่านถูกต้องนะครับ ตัวเครื่องก็จะขึ้นตัวหน้าต่างนะครับว่า Welcome นะครับยินดีต้อนรับนะครับ to Ubuntu นะครับ 18.04.5 นะครับ LTS นะครับ ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราที่เหลือก็เราก็ใช้command ต่างๆนะครับ ในการสร้างไฟล์ในการ ติดตั้งนะครับ โปรแกรมต่างๆ ไปได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะเป็นในส่วนของ command ล้วนๆเลยนะครับ จะไม่มีเป็นหน้าต่างเดสก์ท็อปหรืออะไรให้เราเลือกนะครับ ก็จะเป็นในการใช้command ล้วนเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากใช้แบบเหมือนเป็นหน้าต่างWindows อะไรเงี้ยครับ ก็ให้เราไปโหลดดาวน์โหลดตัว Desktop มาติดตั้งก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดหรือตกหล่นพูดผิดตรงไหนก็ ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยว จะพยายามปรับปรุงนะครับให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ หรืออยากแนะนำในส่วนไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามทำคลิป แบบนี้ออกมาให้ทุกท่านได้ชมได้ดูได้ศึกษากันเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ